พี่หมี เสน่ห์แรงเหลือเกินนะเราอ่ะ เนี่ยดูดิค่ะพี่โจเนี่ยโอ้แผลเวอะเลยโดนน้องแพนด้าลงกัดอ่ะ อย่านะอย่านะ อย่านะ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา อย่าอย่าค่ะ ไปลูกไป ไม่เอาอย่าไปแม่งอย่าไปแง่ง อย่านะครับอย่านะครับรูปหล่อเนาะรูปหล่อรูปหล่อของแม่เนาะ อย่านะจาก คนกระโยนนะครับ จากคนกระโยนหนูกลับบ้านแล้วกลับบ้านมาจากไหนเนี่ย หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อคนนี้มาจากไหนครับ กลับบ้านนะลูกกลับบ้านนะ นะให้หมีเขาอยู่อย่างสงบลูก โจก็กลับบ้านไปด้วยไป ยังอยู่นี่เขาให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนี่ ทำหมีก็นอนแบบพอมารู้รอรู้ชี้เลยฮะ มาลูกไปไป เนี่ยนะครับ ไม่กัดกันนะไม่ทะเลาะกันไม่แง่กันนะครับ ดูสิ หนูก็เป็นแผลเนี่ย แผลโจ้แผลใหญ่กว่านะครับ ไม่กัดกันนะลูกไม่กัดกันไม่กัดกันลูก ไม่กัดกันนะครับไม่กัดกันนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ